สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC Honda ทุกคนนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาเทียบราคานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับผมนะฮะเครื่อง 160 cc นะครับ วันนี้ก็เทียบราคานะครับระหว่าง PCX 160 นะครับ ปี 2022 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับผมนะฮะ กับเวฟ125 นะครับผมนะฮะตัวท็อปปี 2022 เหมือนกันนะตัวนี้จะเป็นรุ่นล้อแม็กนะฮะ ตัวนี้ก็ ราคาต่างกัน 36,000 บาทนะครับ แล้วเรามาเทียบดูนะครับว่ามีตัวไหนที่แตกต่างกันบ้างนะครับผมนะฮะ เพื่อนๆชอบรุ่นไหนสีอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะครับ นะฮะ สำหรับเวฟ125 นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 59,900 บาทนะครับผมนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ราคา 59,900 นะครับผมนะฮะ ในส่วนของ PCX 160 นะฮะตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 96,000 บาทนะครับ เกือบแสนนะครับเพื่อนๆนะฮะ96,000 นะครับ สองรุ่นนี้ก็ต่างกันอยู่ 36,000 นะครับผมนะฮะ ตัว PCX ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 160 cc นะครับผมนะฮะ4วาล์วนะครับ ตัวนี้ 4 วาล์วนะครับผมนะฮะ1ลูกสูบนะฮะ ในส่วนของเวฟ125 ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น 2 วาล์ว1ลูกสูบนะครับผมนะฮะนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัว body นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเวฟ125 นะครับ ข้างหน้าตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินแดงนะฮะ น้ำเงินแดงตัวนี้สวยนะครับเพื่อนๆนะฮะแดงแบบเงาเลยนะฮะ ไฟหน้าก็แบบ Full LED นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่นี้ก็ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น PCX 160 ตัวใหม่นะครับ ปี 2022 เลย ตัวนี้ก็จะเป็น Full LED ทั้งคันเลยนะครับ ทั้งไฟหน้านะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับ ก็คือ ตัวนี้ราคาแพงกว่านะครับ ออปชั่นก็จะดีกว่านะครับ ในส่วนของชุดวงล้อหน้านะครับ PCX ตัวนี้ก็วงล้อหน้าก็จะเป็นขอบ 14 นิ้วนะครับ ยางก็เป็นของมิชลินนะฮะ นี่ฮะขอบ 14 นิ้วนะครับ ส่วนเบรกหน้าก็จะเป็นแบบคอมไบเบรกนะครับ กำเบรกหลังก็เบรกหน้าก็จะติดด้วยนะครับผม ส่วน 125 นะครับ 125 ตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 17 นะครับผมนี่ฮะ ขอบ 17 ก็ยางก็ใช้ของ IRC เหมือนกันนะครับ ขนาดยางก็ 70/90 ขอบ 17 นะครับผมนะฮะ ปั๊มก็แบบปั๊มเล็กนะครับ ลูกสูบเดียวนะครับกระบอกโช้ค สีบรอนซ์นะฮะส่วน PCX นี่กระบอกโช้ค จะเป็นสีดำนะครับ PCX นี่จะเป็นยางแบบ tubeless นะครับจะไม่มียางในนะครับผมนะ ส่วนเวฟ125 นี้ก็ยังใช้ระบบยางในอยู่นะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับนะฮะ ตัวนี้ในส่วนที่แตกต่างกันก็จะเป็นชุดวงล้อนะครับ แล้วก็ body ทั้งคันเลยนะครับ ต่างกันหมดเลยนะครับ นี่ครับ ไมล์นะครับเวฟ125ก็จะเป็นไมล์แบบธรรมดานะครับผมนะฮะ ส่วน PCX ตัวนี้ก็จะเป็นแบบดิจิตอลหมดเลยนะครับ Full Digital นะครับผมนะก็มีทั้งกิโลทั้งเกจน้ำมันก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับผม ส่วน PCX ก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับที่เพิ่มมานะครับผมนะก็คือระบบ Idling Stop นะฮะก็คือกดตัวนี้นะครับเวลาเครื่องหยุดนิ่งภายใน3วินาทีเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะครับเวลาออกตัวก็ บิดเครื่องไปก็ติดเองนะครับแล้วก็จะมีปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับตัวนี้นะครับก็กดนะครับไฟเลี้ยวก็จะติดทั้ง4หลอดเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็จะมีแฮนด์นะครับแฮนด์ตัวนี้ก็จะเป็นแฮนด์แบบชุบโครเมียมเลยนะครับนี่ฮะสวยมากนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ครับฝาครอบแฮนด์ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนี่ฮะสวยนะครับผม สวิตช์แฮนด์ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับไฟสูงไฟต่ำแตรนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ ตัวสวิตช์กุญแจนะครับผมนะฮะ PCX ก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับกดรีโมทแล้วก็บิดตัวนี้นะครับผมนะส่วนเวฟ125นะฮะ เป็นกุญแจแบบธรรมดานะฮะ นี่ครับผมนะฮะความสวยของเวฟ125ก็ สไตล์เวฟนั่นแหละครับเพื่อนๆนะฮะก็สวยดีนะครับผมนะฮะนี่ครับเบาะเขาก็เป็นเบาะแดงนะเบาะใหญ่ด้วยนะครับ ในส่วนของไฟท้ายเวฟ125นี่ยังเป็นไฟท้ายธรรมดาอยู่นะครับแต่ว่าเขาออกแบบมาสวยนะครับเข้ากับตัวบอดี้ได้เลยนะครับนี่ครับสวยมากนะครับผม แต่ว่ายังเป็นไฟท้ายแบบหลอดแบบมีไส้นะครับ ส่วน PCX ตัวนี้นะครับผม ตัว160ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นแบบ Full LED นะครับทั้งไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายทั้งไมค์ก็ LED หมดเลยนะฮะ โช้คก็ใช้โช้คคู่เหมือนกันนะครับผมนะ ในส่วนชุดวงล้อหลังนะครับเวฟ125นี้จะเป็นขอบ17หน้าหลังเลยนะครับผมนะทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังขอบ17แต่ว่าขนาดยางนี่ข้างหลังจะใหญ่กว่านะครับเป็น 80/90 นะครับนะฮะยางก็เป็นแบบยางในเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะเป็นยางของ IRC นะครับ ส่วน PCX นะฮะ PCX ยางหน้ากับยางหลังไม่เท่ากันนะครับนี่ฮะ ยางหน้าขอบ14นะครับแต่ว่ายางหลังนี่ขอบ13นะครับขนาด 150/70 นะครับผมนะฮะ ล้อแม็กนี่ลายสวยนะครับผมนะฮะท่อก็ใหญ่ด้วยนะครับ PCX นะฮะนี่ฮะ สองรุ่นนี้จะไม่ค่อยมีสติกเกอร์นะครับที่เหมือนกันเลยก็คือนี่ฮะเป็นโลโก้นะครับ PCX ก็มีแค่นี้นะครับโลโก้เขียนคำว่า PCX นะครับผมนะฮะ ส่วนเวฟ125ก็มีโลโก้นะครับคำว่าเวฟ125แล้วก็สติกเกอร์นะครับผมนี่ เดี๋ยวมาดูในตัว กล่องเก็บของนะครับแล้วก็ในส่วนของ อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวเวฟ125นะครับกล่องเก็บของก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับผมฮะก็ใหญ่ นะครับผมนะ อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะ ตัวนี้ 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะ เครื่อง 125 ซีซีนะครับ2วาล์วอัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับเหมาะแก่การใช้งานนะครับขับทางไกลทำงานไปกลับวันหนึ่ง 50-60 โลนะครับหรือว่าขับทางไกลก็ได้นะครับผมนะประหยัดมากนะครับผมนะ ในตัว PCX เครื่อง 160 cc 4 วาล์วตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดมากเหมือนกันนะครับผมนะครับสำหรับเครื่อง 160 cc นะครับประหยัดตั้ง 50 กิโลต่อลิตรนะ นี่ฮะ กล่องเก็บของก็ใหญ่นะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้2ใบนะฮะ นี่ครับ อันนี้คือความต่างนะครับผมนะ แล้วก็ราคาก็ต่างกันอยู่ 36,000นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นเพื่อนๆเลือกคันไหนชอบคันไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะฮะ นี่ฮะถ้าขับทำงานหรือว่าขับ ส่งของหรือว่าใช้งานแบบหนักๆนะครับผมแนะนำเวฟ125เลยนะครับตัวนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ Honda เขารับประกันเครื่องให้3ปีนะครับผมนะแล้วก็รับประกันระบบหัวฉีดให้5ปีนะฮะ มีปัญหาอะไรก็แวะเข้าศูนย์แล้วก็ตรวจเช็คตามศูนย์ Honda ทั่วประเทศได้เลยนะครับผมนะฮะ ในส่วนของ PCX ตัวนี้นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็สวยนะครับ ขับทำงานก็ได้นะครับขับเที่ยวหรือว่าขับ แบบดูดีๆนะครับตัวนี้จะหรูมากเลยนะครับ PCX ตัวนี้นะฮะสวยมากนะครับ นี่ฮะ สีเขาก็เป็นสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้ นี่ฮะจะเป็นสีดำออกด้านๆนะครับผมจะไม่มีเงานะครับ นี่ครับเขากำลังฮิตนะครับสีแบบนี้นะฮะสวยด้วย สองรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆเลือกคันไหนชอบคันไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าใครเคยใช้รุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าใครกำลังตัดสินใจจะออกรถนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่า จะใช้งานแบบไหนนะครับ เราก็อาจจะมีคำตอบให้นะครับผมนะ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ นี่ครับตัวนี้เป็น PCX 160 นะครับกับเวฟ125 นะครับตัวท็อปนะราคาต่างกันอยู่ 36,000 บาทนะครับเพื่อนๆเลือกคันไหนนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมตอนนี้คลิก160นะครับจะมาแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ